สวัสดีจ้าเด็กๆ My Paper My Imagine จินตนาการด้วยกระดาษ วันนี้พี่ Paper มารีวิวสอนพับหมูน้อยอุดๆกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นน้องๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกน้องๆจะต้องตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นก็พับครึ่ง จากนั้นก็พับกระดาษเข้าหาเส้นกลาง พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับกระดาษเข้าหาเส้นกลางอีกครั้ง โดยมุมแต่ละมุมน้องๆจะต้องพับเข้าอย่างนี้นะจ๊ะ ทุกๆมุมของกระดาษน้องๆจะต้องแหวกกระดาษออกเป็นอย่างนี้ ตรงส่วนนี้น้องๆจะต้องใช้ความประณีตเป็นอย่างมาก จากนั้นก็พับครึ่งกระดาษ จับหักไปทางด้านหลัง ต่อไปน้องๆก็พับส่วนนี้ลงมาทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะ ต่อไปแล้วก็จะทำส่วนของจมูกหมูกัน โดยการพับส่วนนี้ขึ้นด้านบน เสร็จจากนั้นเราก็จะมาทำหางกัน โดยการพับส่วนนี้เข้าข้างในพอประมาณ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งหน้าตาของเจ้าหมูน้อยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูน้อยอุดๆของเรา แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย